พี่ได้ด้วยเหรอหืมหืม เอ้ยพี่จ๋าหนูขอโทษหนูขอโทษทีก้าลูกวางสีวางกระดาษวางไว้ไม่เก็บได้ด้วยเหรอลูก ไหนมาหาแม่สิลูกทีก้า เดี๋ยวจะโดนเออไปหาแม่ดีกว่าแม่เรียกอะอะไรหรอคะแม่ อย่าบอกนะว่าโดนดุอีกอะ ลูกแม่บอกแล้วไงวางสีหรือวางกระดาษหรือวางอะไรวางของเล่นวางอะไรเงี้ยเก็บซะด้วยเข้าใจไหมเข้าใจแล้วค่ะเฮ้ย เออโดนพี่นิชาดุโดนแม่ดุอีกแม่ไม่ได้ดุเลยลูกแม่พูดดีๆนะเออค่ะ เฮ้ย ทีก้านี่ เฮ้ย เข้าใจแล้วค่ะหนูขอโทษค่ะ เฮ้ยเก็บเก็บไป พี่บอกแล้วนะที่หลังอย่าแกล้งพี่นิชาอีก นะคะอ่ะไม่เป็นไรพี่ให้นิชาให้อภัยนะ เดี๋ยวพี่อ่ะทำกันบ้านเลขก่อน <laughs> แม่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  ว่าไงเหรอลูกหนูหิวอะค่ะ ได้เลยเดี๋ยวแม่จะ กินอะไรดีนะ หืมวัดทำอาหารดีกว่าสามสองหนึ่งนี่อะลูกอะ กินไปเลยเดี๋ยวแม่ทำน้ำให้นะอ่ะน้ำเปล่า น้ำนี้กินได้นะไม่ใช่น้ำกินไม่ได้นะจ๊ะค่ะหนูรู้แล้วค่ะ น่ากินมากเลย หืม <laughs> นั่งดู TikTok ดีกว่ามือถือในห้องนอนอุ๊ยแอร์ดูสกปรกจัง เดี๋ยวเอาไม้มาปัดขี้ฝุ่นดีกว่าฉันจำได้ว่าฉันมีไม้กวาดนี่แหละ ปัดนิดเดียวไม่ต้องปิดแอร์ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเลื่อน เอิมเลื่อนบันไดดีกว่าฮึบฮึบฮึบอีกนิดเดียวใกล้แล้วเสร็จแล้วล่ะ ขึ้นไป กวาดดีกว่าจะได้สวยเลย <laughs> ขึ้นไประมัดระวังด้วยล่ะเดี๋ยวตก ฮึบฮึบ ฮะไม่ใช่ฮิปโปนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยไม่เห็นขำเลย ไหนลองทำหน่อยสิ ฮะฮะ อะไรอะฮะฮะ ฮะเอ้าไม้กวาดฉันหายไปไหน เอ๊ะเป็นอะไรอะดับไปเลยโหเสียงดังด้วยเฮ้ยไปไกลๆดีกว่า พ่อนิชาทีก้าช่วยด้วยแอร์กำลังจะพังฮะพูดว่าไงนะแอร์พังฮะ แอร์พังแล้วพ่อเมื่อกี้แม่เอาไม้กวาดมากวาดแล้วพ่อบอกแล้วไงอย่าเอาปิดเครื่องหรือเปล่าไม่ได้ปิดแอร์แม่คิดว่าไม่ปิดแอร์คงไม่เป็นไรปิดแอร์สิ แล้วเป็นยังไงเจ็บตัวไหมไม่ได้เจ็บอะไรเลยไม้กวาดน่าจะเจ็บโอ้ยตกใจจังเลยไม้กวาดของฉันเพิ่งซื้อมา กลัวแอร์จะพังไปแล้วร้อนแย่เลยนะ สงสัยแม่จะเซนโดนดุแน่เลย <laughs> อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะแม่แม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นเดี๋ยวพ่อขึ้นไปดูนะ เออเออไม่ไม่เป็นอะไรมากนะนั่นเปิดมาหน่อย อืมใช้ได้แล้ว จริงเหรอพ่อ เย้ ใช้ได้แล้วลูกลูกใช้ได้แล้วลูกเฮ้ย แม่นี่ซนอย่างกระดิก <laughs> เสียงอะไรอ่ะคนทำการบ้านอยู่เสียงอะไรนะ โวยวายกันเสียงดังจังเรื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูดีกว่า แม่แม่แม่เกิดอะไรขึ้น <laughs> เออเออ เออลูกลูกลูกเดี๋ยวพ่อพูดเองแม่จะพูดไม่ถูกพอดีแม่น่ะทำไม้กวาด สงสัยจะกวาดอะมั้งกวาดกวาดแล้วมันดูดเข้าไปอ่ะแล้วอืมแม่ก็เลยแบบตกใจอะลูกฮะไม้กวาดติดเข้าไปในแอร์แล้วแล้วแอร์มันจะเย็นไหมแอร์พังไหมแอร์แอร์ใช้ได้อยู่ลูกลองจับลองลองเอามือไปโดนแบบแอร์แต่ไม่ต้องเอาเข้าไปอ่ะ โอเคแบมือแบมือห้านิ้วมาห้า โอเคค่ะ อืมก็เย็นอยู่นะคะเฮ้ยแม่ซนเหมือนทีก้าเลย <laughs> อุ๊ยลืมไปเดี๋ยวแม่ได้ยิน หาเรื่องตลอดอะบ้านเนี้ย เน่เน่เน่แม่ได้ยินนะลูก แอบเซลแม่ล่ะลูกเออขอขอโทษค่ะคือคือ หนูไม่ตั้งใจอะค่ะเฮ้เฮ้เฮ้พี่นิชาโดนดุพี่นิชาโดนดุ <laughs> โดนดุไปสองแล้วถ้าทีก้าแอบโจนอีกนะก็น่าจะสามคนแหละ <laughs> อ้าวทีก้าจะขำตัวเองทำไม ทีก้าแอบซนแม่กับพี่นิชาเหรอแต่ไปแอบดูดีกว่า <laughs> เฮ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทีก้าแอบแซวพี่นิชากับแม่เหรอ ได้ยินนะได้ยินนะ เพราะพี่นิชาหูดี พี่พี่นิชาสงสัยไหมว่าที่แม่จะทำความสะอาดแอร์ทำไมไม่ปิดกันก่อนอะ ปิดแอร์ก่อนนะคะพี่อ่านหนังสืออยู่พี่ไม่รู้ เดี๋ยวทีก้าไปหาแม่ก่อนที่ ว่าทำไมแม่ไม่ปิดแอร์ก่อนทำความสะอาด แม่คะทำไมแม่ไม่ปิดแอร์ก่อนทำความสะอาดอะคะแม่ก็ลืมไปแม่ไม่คิดว่ามันจะไปโดน ดีนะคะไม่เป็นอะไรแต่ไม้กวาดอาจจะเป็นก็ได้นะคะ แล้วพ่อก็บอกแล้วว่าทำอะไรต้องระวังมามามาไปเรียกพี่นิชาเดี๋ยวพ่อจะบอกอีกที ต่อไปนี้ทั้งแม่ทั้งลูกต้องทำอะไรให้ระวัง มาแล้วค่ะ ทำไมเหรอคะอย่าบอกนะว่าโดนดูอีกอ เครื่องใช้ไฟฟ้าจะทำอะไรต้องปิดปลั๊กก่อน ปิดถอดปลั๊กอะเอ้ยไม่ใช่ ปิด ถอดปลั๊กอะลูก จะได้ไม่อันตราย รับทราบค่ะ ต่อไปจะระมัดระวังค่ะ อืมงั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็ลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับเฮ้ย ทั้งลูกทั้งแม่นี่ซนจริงๆยกเว้นพ่อคนเดียวเต้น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 